สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 15 กันยายน 2564 พี่น้อง พามาเบิ่งลูกกบ เตรียมส่งเลยพี่น้อง เตรียมส่งพี่น้องเอฟซีทั้งมหาสารคามกับจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง สองจังหวัด เพิ่นสั่งไว้แล้ว สั่งได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วคือ <laughs> ว่าทันได้ส่งให้เพิ่นอยู่ บ่มีปัญญาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ เพิ่นสั่งไว้แต่โดนเด้อ เดี๋ยวมาให้บ่ พะนะว่าพี่น้องว่า เอาไปให้อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้นะครับ <laughs> มันทันโตใหญ่ว่าซั่นดอกผมว่า เริ่มสิกินหญ้าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ลงมื้อนี้ ไคอยู่ แล้วก็ตกอยู่ปลายๆ ตอนบ่ายๆ ตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เท่าใดนะครับ ก็เลยให้เหยื่อเพิ่นจักนิดจักหน่อย บ่ให้หลาย ให้พอกินแซ่บๆ พี่น้อง พออิ่มๆ นี่แหละนะครับ อันนี้ลูกกบเอามาจากไอ้ ของไอ้อาจารย์นนท์นี่พี่น้องเนี่ย เอามาแต่วันที่ 8 นะ มื้อนี้วันที่ 15 เอามาได้ 8 มื้อนะ เอามาได้ 7 มื้อพอดี วัน 8 มื้อนะครับ นี่ งามบ่พี่น้อง เริ่มอ้วนละ ที่แรกจ้อยๆ เห็นบ่ อันนี้กินอาหารจักมื้อสองมื้อน่ะ ถืกแดดจักแดดสองแดดอะ โอ้ งามโพดพี่น้อง มื้ออื่นถ้าเบิ่งได้งามอากลากเลยนี่ คันฝนบ่ตกนี่ แต่ว่าคันฝนตกก็ยุบลงไปคือกันนะพี่น้อง เพราะว่าอันนั้น บ่ให้อาหารหลาย คือเขาบ่กินอาหารท้องอืด ย่านท้องอืดนะครับ การเลี้ยงกบนี่ฝนนี่สำคัญพี่น้อง เราต้องเบิ่งทิศทางนะครับ ฝนแฮงหลายเราก็ต้องระวังเขา เพราะเขาต้องใช้แสงแดดในการปรุงอาหารนะพี่น้อง แล้วก็น้ำคันถืกฝนโรคตาขาวสิมายามเขานำพี่น้อง เราต้องมียาป้องกันให้เขาพร้อมนะครับ อย่าให้เขาทันได้เป็นนะครับ คันเขาเป็นนะ โอ้ย แก้ยากพี่น้อง บางพี่น้องบางท่านก็โทรมาถาม โรคตาขาวสิเฮ็ดจั่งใด บ่เต็มบ่อยู่พะนะ เอายาสนุก ยาให้เขากิน อย่าเซาให้เขาเป็นนะ ฝนตกมาให้กินโลดยา ผมบอกเพิ่นนะครับ ก็ได้แนะนำเพิ่นไป เพิ่นก็เฮ็ด บางคนก็เฮ็ดทัน บางคนก็บ่ทันนะครับ แล้วก็แก้ไขใหม่ ถือว่าประสบการณ์นะครับ ทุกคนต้องเจอนะครับ บ่ว่าไผนะครับ ผมแฮ่งเจอดุนะครับ ว่าเจ้าของเซียนบ่แม่นเด้พี่น้อง ขาดนั่นตกนี่อยู่เลยนะครับ คือว่าเขาบ่ทันเซียนนะครับ แม่นเซียนก็คือกัน อาจารย์ใหญ่ผมคือกัน <laughs> เจอคือกัน <laughs> เลี้ยงฮวกไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาหายจ้อยเพิ่นแล้วว่าฮวกไปใส่เบิด อยู่ตารางเพิ่นว่า มันเอาบังคับบ่ได้นะครับ มันสิ่งมีชีวิตคือว่านะครับ มันบ่รู้จักว่าสิเป็นหยังนะครับ มีแต่ป้องกันเท่านั้นแหล้วพี่น้อง ป้องกันได้เท่าที่ฮู้ เท่าที่ควรนี่แหละ เท่าที่เฮาฮู้นะเนาะพี่น้อง ป้องกันโรคป้องกันภัยให้เขาเนาะครับ แจ้งดีบ่พี่น้องโทรศัพท์ผมนี่อยู่ในมุ้งเลย พอมือซองเอาในมุ้งแล้วก็เททายเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ได้พอ 3,000 ตัวบ่พี่น้องนี่บ่นี่ FC ทั้งสารคามกับกาฬสินธุ์สั่งประมาณจะเกือบ 5,000 ตัวนะครับ ตัวละบาท 50 ตังค์ นะครับก็สิไปส่ง มื้อฮื้อนี่ละสิไปส่งมื้อฮื้อ สิส่งทันบ่บุนะครับ ยากงานนะครับ นี่แหละพี่น้องตัวละบาท 50 ตังค์ซ้ำนี่แหละพอดีไปส่ง แจ้ท่านไหนใหญ่หลายนะครับ กันใหญ่หลายกัดกันเด้ กินกันนะครับคันตัวซ้ำนี่มัน ว่าท่านแตกใส่นี่งามงามพี่น้อง คันแตกใส่พันใหญ่กว่ากันหลายเดี๋ยวมันบุบบับบุบบับกินกันเดี๋ยวมันอย่าเสเผลอนะพี่น้อง เพราะว่ามีตัวแตกเลยนั่นตัวหนึ่ง แตกแล้วใส่แล้วแต่ว่าท่านกินกันดอกอีกจัก2 มื้อมันจะนำกันพุ่น นะครับ ตอนไปส่งก็ต้องเอานั่นไปต้องคัดให้เพิ่นเด้บ่นี่ ให้ FC เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยออกไว้นะครับ เอาตัวใหญ่ส่งไปนะครับ เฮาเหลียวลงไปเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งไปนี่คือยังตัวใหญ่แท้เสมอกันดีแท้บ่แม่นเด้พี่น้อง มันก็มีตัวน้อยซ่อนอยู่เด้ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้องตัวน้อยๆซ่อนอยู่ ใหญ่ก็จริงแต่ว่าสิมีตัวน้อยแอบอยู่นี่เห็นบ่นั่น ทั้งใต้เขาเห็นมันตัวน้อย นี่ก็ตัวน้อยกันนี่เห็นบ่นี่ พูนที่มันมาเขาอยู่กับฟังดอกพี่น้องตัวน้อย เห็นบ่ครับพุ่น เขาแซวซ่อนอยู่นะครับนั่นเห็นบ่ บ่กินเหยื่อได้ขึ้นมาเทิงย่านเขานะครับ ตัวน้อยเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแล้วคือยังตัวทอกันนี่เด้แต่ว่าเขามีตัวน้อยซ่อนอยู่ นั่นพี่น้อง นั่นแหละ เขากินอาหารบ่ทันหมู่นะครับเขาเลยบ่ใหญ่ทัน ตอนนี้แรกก็ทอกันเบิดแล้วหวกนะครับ พอแต่ว่าเฮาขึ้นมาพี่เดียวกินอาหารบ่ทันหมู่โอ้ยหมู่หนึ่งกินหมู่หนึ่งบ่กินนะครับ เลยบ่ทัน นั่นเป็น ไดโนเสาร์อยู่ก็มีนะครับ ใหญ่บ่ทันเขา ตักมาตอนเขานั้นพอดี ตอนเขาเป็นหวก นะครับตัดติดมาพอดีนะพี่น้อง ก็ได้เป็นจังซั่นนะครับ พี่น้องทั้งกาฬสินธุ์ทั้งสารคามเด้อมื้อฮื้อเด้อพอกันเด้อเดี๋ยวสิโทรหาแจ้งหนึ่งล่วงหน้าหนึ่งมื้อเด้อครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ